ยินดีต้อนรับสู่เมือง SomeTown EP ที่ 2 ครับทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับเมือง SomeTown นะ หลังจาก EP แล้วที่เราโดนต่อยมาโดนตีมา เอ้ย ตำรวจไล่ใครอ่ะวันหลังจาก EP ที่แล้วเราได้โดนต่อยโดนตีมาวันนี้เราก็จะไปแก้แค้นในพวกนั้นนะครับผม วันนี้เราก็จะไปทำอาชีพดำอาชีพมืดนะครับผม โดยการที่เราจะไปปล้นเงินแดงแล้วก็ไปขายที่ตลาดฝากขายนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ขอหาเงินแป๊บนึงนี่ผมก็ได้ตกปลามานะ นี่ผมก็ได้ตกปลามา มีปลาอะไรผมก็ขายให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้ราคาปลากำลังดีนะครับ คือถ้าปลาต่ำกว่าหลักร้อยเราไม่ควรจะขายนะ ตอนนี้ผมก็ขายไปให้หมดเลย ก็ได้มาเยอะอยู่เงิน ก็ EP แล้วเราโดนตุ๋ยมาเราก็จะไม่เป็นไรนะครับ ผมจะต้องไปหาอาวุธต่อนะ แล้วก็หาอะไรต่ออะไรต่อ EP นี้เราก็เลยจะลองไปทำอาชีพมืดๆดูเพื่อที่จะได้เงินเร็วๆนะ แล้วก็ได้เบิกรถมาแล้วนะครับผม นี่ผมก็จะมี NPC อย่างนี้นะให้เรามาปล้นนะ ถ้าเราปล้นเราก็ได้จะเงินแดงนะครับ เราจะได้เงินแดงแล้วเราก็สามารถเอาเงินแดงไปขายได้นะ เราสามารถเอาเงินแดงไปขายได้ แล้วเงินแดงอ่ะจะแพงด้วยนะ ชิ้นละประมาณพันถึงหลักหมื่นเลยอยู่ที่เราตั้งราคานะ แล้วเขาจะซื้อไหมก็อีกทีนะครับ นี่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนมาปล้นหรอกนะครับ นี่เราพยายามหาตามเมืองนะ จุดปล้น NPC ก็จะมีอยู่หลายที่เลย ก็จะมีที่นี่แล้วก็อีกที่เนี่ยที่ที่ผมกำลังจะมาเนี่ยครับนี่ผมกำลังพาทุกคนไปดูเลย นี่ผมเลยเวลาอีก1 นาทีรถเราก็จะโดนลบนี่เพียงให้เรากดตรง เนี่ยผมตรงคลิกนะกด E ก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะหยุดให้มันตรงสีแดงๆอ่ะถ้าเรากด ตรงสีแดงๆเราก็จะได้เอ้ยไม่ได้ทีแรกเอ้ยเนี่ยไว้ขึ้นสีเขียวอย่างนี้แหละทีสองอุ้ยแม่นจัด มาว่าทีสามแล้วก็สี่ทีเรียบร้อยครับผมเราก็จะได้เงินแดงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาดูกันว่าเงินแดงจะได้เท่าไหร่นี่ก็ปล้น NPC นะครับ NPC นะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพมืดอาชีพหนึ่งเลยนะด้านดำอาชีพหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าอาชีพมืดนี่ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะ ปล้นลวดปล้นปูนปล้นอะไรนี่ เงินแพงอะลวดนี่เขาขายกันประมาณ 4,500 แล้วก็พวกปูนพวกอะไรก็ตกที่ 5,000 เลยนะครับแล้วแต่เราจะตั้งราคานะ นี่ผมก็มีเงินแดงผมก็จะเอาเงินแดงไปขายนะหลังจากที่ผมปล้นเสร็จนะ เราก็ระวังตำรวจนะถ้าเราปล้นไม่สำเร็จเราก็อาจจะโดนตำรวจล็อกได้นะครับ ก็โดนได้เลยแหละเพราะว่าเรามาปล้น NPC นะเรียบร้อยครับผมเราก็ได้มาแล้วนะ15 ชิ้นนะครับเงินแดงของเรา ถือว่าเจ๋งเลยปล้นได้คนเดียวตัวแรกแหละ กระโดดไปตกคิดว่าจะไม่เจ็บนะสุดท้ายเราก็เจ็บ ไม่เป็นไรนี่รถเราอยู่ตรงนี้เอ้ยรถสีเขียวๆนี่เฟี้ยวมากทำไมเราเบิกรถคันนี้มาเพราะว่านี่เป็นรถที่ระดับแรกนะถ้าเราโดนรถอันเนี้ยก็จะไม่ค่อยเสียหายมากถ้าเราเอารถที่เราอัปเกรดมาเนี่ยราคาโดนปรับจะแพงมากเลยนะกว่าราคา ที่เราใช้รถธรรมดาแบบนี้นะครับตรงนี้ทางตันว่าและโอ้ยน่าจะขับวนไปอีกทีหนึ่งนะ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะเผื่อมีที่หนึ่งคนยังไม่ปล้นนะถ้ามีคนปล้นไปแล้วก็จะขึ้นว่ามีการปล้น ABC ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่สามารถปล้นต่อได้นะ สามารถปล้นต่อได้ครั้งเดียวทั้งเมืองอ่ะปล้นได้ครั้งเดียวไม่สามารถปล้นติดต่อกันได้นะครับเนี่ยทำไมถึงราคาแพง แล้วเงินแดงเอาไปทำอะไรได้บ้างเงินแดงสามารถไปคราฟอาวุธได้นะครับ ทุกคนที่มีเงินก็จะมาซื้อของเราโดยการที่ไม่อยากไปปล้นเองเพราะว่าเงินแดงนี้จะหายากมากนี่เห็นไหมมีคนปล้นไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับดูอีกที่หนึ่งถ้าอีกที่หนึ่งมีคนปล้นไปแล้วผมก็น่าจะไม่ปล้นแล้วนะหรือว่าจะ ออกนอกเมืองก่อนแล้วกันขออนุญาตออกนอกเมืองก่อนนะครับ ออกนอกเมืองไปก่อนแล้วกันพยายามขับวนๆอย่างนี้นะ เราก็ได้เงินแดงมา15ชิ้นแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะ ไปปล้นอีกที่หนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนปล้นไปหมดละ เงินแดงเห็นไหมตำรวจเขาก็สามารถรู้หมดเลยนะว่าเงินแดงหายไปเท่าไหร่นะเขานี้เก่งมากๆเลยนะตำรวจเนี่ย เงินแดงหายไป15ชิ้นอยู่ที่ผมนั่นแหละครับ ตำรวจก็น่าจะตามไม่ทันแหละเพราะว่าผมขับออกนอกเมืองแล้วเด้อตอนนี้ก็อนุญาตออกนอกเมืองก่อนเด้อ นี่เราสามารถเป็นแท็กซี่รับส่งได้นะครับแบบรับส่งคนนอกเมืองในเมืองอย่างนี้ครับ เราสามารถรับคน ได้ค่ารับก็อยู่ที่คนอื่นจะให้นะหลักพันเลยคนละพันสองพันก็แล้วแต่ ป่าเฮียเขาจะให้เรานะครับ คือนี่ก็เป็น EP ที่2ที่ผมกำลังมาเล่นนะขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บนึง เติมน้ำมันก่อนเด้อจังหวะนี้ตอนนี้ปั๊มนี้น่าจะเสียนะผมว่า แต่เขาก็ไม่ลบออกนะ GM ก็ไม่ลบออก ไม่ให้ GM ดิแอดมินแอดมินก็ไม่น่าลบไม่ได้ลบออกนะครับ เราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนของแบบเนี้ยขับวนมางงมากเลยนะ หรือว่าเราจะไปฟาร์มนอกเมืองก่อนแต่ถ้าเราไปฟาร์มนอกเมืองเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเราขอดูราคาตลาดแป๊บนึงนะครับตอนนี้เงินในบัญชีผมก็มีอยู่0 บาทเลยนะคือไม่มีตังค์เลยทั้งตังค์สดแล้วก็เงินในแบงค์นี่คือเงินในแบงค์นะเราสามารถโอนได้นะครับตรงนี้แล้วตัวนี้ก็เรียกช่างได้ถ้ารถเราเสียนะครับ นี่ตรงนี้นะแล้วตัวนี้ก็คือ ตลาดนะครับราคาตลาดตอนนี้ราคาแพงที่สุดก็เป็นพวกปลานะครับปลาแพงมากผลไม้ก็น่าจะไม่ค่อยแพงเนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่มีปลาสักอันเลยนะเพราะผมขายหมดแล้วนี่ไงเงินแดงผมมีทั้งหมด29ชิ้นนะครับเพราะว่าอันเก่าผมมีอยู่ประมาณ14อันบวกกันเมื่อกี้15อันก็เป็น29อันนะครับ ถือว่าเยอะเลย29ชิ้น โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าเมืองไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะไปเติมน้ำมันแล้วเราก็จะไปดูเงินแดงอีกที่หนึ่งนะครับว่ามีคนปล้นไปหรือยังถ้ามีคนปล้นไปแล้วเราก็น่าจะ จบคลิปเร็วๆเลยแหละคลิปนี้ EP หน้าผมอาจจะไปปล้นปูนปล้นลวดก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนี่ผมเราสามารถไปรับคนได้ตามที่เขาบอกนะแต่ตอนนี้ผมไม่มีไมค์อ่ะไมค์ผมบั๊กนะครับถ้าไมค์ไม่บั๊กนี่ก็สามารถไปรับคนได้นะ ก็คือเราสามารถกดโทรไปหาเขาแล้วเขาก็น่าจะ ให้เราไปรับนะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่มีไมค์นี่เราจะไม่สามารถไปรับเขาได้นะครับ ขออนุญาตไปรับคนแป๊บนึง ตรงนี้ก็น่าจะ เหมือนจะไม่มีคนเลยนะ เนี่ยที่ EP ที่แล้วที่ผมลงคลิปเดียวไปก็คือเนี่ยเนินนี้เลยที่ผมโดนนะโดยการปล้นลวดนะครับผมโดน เนินนี้เลยในการปล้นลวดนี่ผมการเติมน้ำมันแล้วก็ขับไปใกล้น้ำมันแล้วก็กดเติมไปเลยแล้วก็จะได้น้ำมันเลยนะครับ ถือว่าสวยงาม โอเคเดี๋ยวไปดูเงินแดงอีกที่หนึ่งนะครับเงินแดงอีกที่หนึ่งก็น่าจะอยู่ใต้สะพานนะครับเราก็จะขับรถ วนๆไปก่อนเลย หรือว่าอะไรไปปล้นปูนดีถ้าเราปล้นปูนนี่ปล้นได้ปะตำรวจมีคนเดียวไม่สามารถปล้นได้นะครับแต่ถ้าเงินแดงสามารถปล้นได้ตำรวจหนึ่งคนนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ขับรถวนไปก่อน เงินแดงเนี่ยตรงนี้ก็ ที่ปล้นเนี่ย MPC นะ NPC โอ้มีคนปล้นไปแล้วโอ้ถือว่าถูกปล้นหมดเลยนะ ก็หายากอย่างที่ผมว่าแหละถ้าเราไปขายนี่เราก็ต้องตั้งราคาแพงๆหน่อยนะแล้วแต่เราจะตั้งเลยแล้วก็ขายได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อีกทีนะ อยู่ที่คนซื้อว่าเขาจะซื้อเราไหมนะครับ ถ้าเราเข้าเซิร์ฟตามตำรวจไปก็ได้นะเข้าไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรากดพลาดนี่ก็คือโดนจับได้เลยแหละ คือแบบโดนจับได้เลย เดี๋ยวเราไปดูลวดข้างหน้านะใกล้ๆสถานีตำรวจว่าเราจะสามารถกดลวดได้ไหมเพราะว่าตำรวจมีหนึ่งคนนะไม่สามารถปล้นได้นะผมว่านะ เนี่ยลวดเหลือหนึ่งอันแล้วก็จะ กดปล้นเลย ได้ไหมกดได้ไหม กดไม่ได้เนี่ยตำรวจต้องมี2ท่านก่อนนะเราถึงจะปล้นลวดได้ EP หน้าเราอาจจะมาปล้นลวดให้ทุกคนดูเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อ ไปเบิ่งกันต่อมองอื่นเด้อก็เดี๋ยวเราจะไปขายเลยนะขายเอาเงินแดงไปขายแล้วก็ ไปฝากขายนั่นแหละแล้วคนจะมาซื้อเราไหมก็ไม่รู้อีกทีแต่29อันนี้เราตั้งเท่าไหร่ดี แสนพอไหมหรือว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูราคาตลาดที่เขาตั้งนะ ถ้าเขาตั้งแพงเราก็จะตั้งถูกกว่าเขาเนี่ยผมได้ขายแร่ม่วงไปก็ยังไม่มีคนซื้อเลยนะ เนี่ยผมเงินแดง29อันแล้วก็ขออนุญาตไปดูราคาตลาดก่อน กดรีแล้วกดออกหนึ่งทีแล้วก็ดูราคาตลาดก่อนเงินแดงโอ้โหอันดับที่5เลยนะ เนี่ยผม10ชิ้นเขาขายอยู่ที่ 11,000 โอ้ขายแพงอยู่เนี่ย ก็อันนี้ก็50ชิ้นโอ้ผมก็น่าจะตั้งประมาณสัก29ชิ้นน่าจะประมาณ 90,000 น่าจะได้อยู่ ถ้าไม่มีคนซื้อก็จะค่อยลดราคามาเรียบร้อยนะเรื่อยๆนะผมก็พยายามตั้งราคาชั่วโมงหนึ่งตั้งชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนลดลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่เราไม่สามารถขายได้ประมาณเกิน 25,000 นะ 25,000 แล้วน่าจะได้อยู่แล้วเพราะว่าราคา29นี่ตกชิ้นละประมาณ 25,000 ชิ้นละ100ก็น่าจะได้อยู่แต่ราคาเงินแดงนี่ขายเขาขายกันชิ้นละ200นะเงินแดงหรือว่า150ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะรอขายเงินแดงถ้าเงินแดงผมขายแล้วผมก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งแล้วให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ขอไปตกปลาก่อนแล้วกันวันนี้ เพราะว่าราคาปลาตอนนี้กำลังดีเลยแล้วก็จะทุ่มเงินทั้งหมดไปที่ การตกปลาขออนุญาตเก็บรถก่อน เก็บแป๊บนี่ผมนี่เราสามารถขายของตัวนี้นะมาดูกันเห็นไหม โอ้โหกุ้ง67 บาทฉลามโอ้ฉลามแพงนะเนี่ย167เลยถูกมาแพงเลย โอเคเรามาเบิกรถกันแล้วกัน เดี๋ยววิ่งนี่คือมันเหนื่อยนะ ขออนุญาตไปซื้อเหยื่อตัวนี้ก็เป็นซื้อเหยื่อนะซื้อเหยื่อซื้อเบ็ดด้วยนะนี่ราคาเบ็ดก็อยู่ที่ 2K หรือว่า 20,000 ราคาเหยื่ออยู่ที่20เราสามารถซื้อแม็กได้ที่150นะครับซื้อเกิน150ก็ไม่ได้นะครับนี่ ตอนนี้ผมลองกดดูไม่เชื่อนี่ 2,000 นะ 20,000 เห็นไหม กดไม่ได้เห็นไหมก็คือเงินไม่พอแต่ที่จริงถ้ามีเงินก็น่าจะซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าแม็กสุดก็คือ150เหยื่อนะสามารถซื้อได้แค่150ตัวนั่นแหละหนอนพวกเหยื่อเนี่ยสามารถซื้อได้แค่150นะครับนี่ผมก็ซื้อมาแล้ว100อันเสียเงินไป 2,000 บาท โอเคแล้วก็ไปเบิกรถกันต่อนี่ตอนนี้ก็คันเหลืองไปเลย กดละเอ้ยรถชอบบักนะเนี่ยผมว่าออกรถแล้วก็เข้าใหม่นะเอ้ยไม่ต้องออกแล้วไหมออกดีกว่า ออกแล้วก็เข้าใหม่โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากก็รอเงินแดงให้เราขายสำเร็จก่อนแล้วก็จะเอ้ย มัวแต่พูดไม่ได้ดูทางเลย อุ้ยโดนแล้วเลือดลดไป1ขีดไม่เป็นไรหรอก ประมาณ10หน่วยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ดูพระจันทร์กันว่าสวยนะผมว่าพระจันทร์ แล้วก็จะตกปลาเลยนะ EP นี้รถอยู่ด้านล่างคือเป็นเหยื่อชิ้นดีก็คือรถ ไม่เงินเหลือ336 บาท เจริญพรเลยเงินน้อยจัด เนี่ยผมเหยื่อสามารถ150แม็กใช่ไหมที่ผมว่าเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนรอเงินแดงที่เราจะขายได้แล้วคงจะอัดคลิปให้ดูแล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาตัวไปก่อน EP หน้าจะพาไปทำอาชีพอะไรก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วย EP นี้ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม